กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาในเกมใหม่ฮะ ชื่อเกมชื่อว่า Tweet Hearts อยู่ในเว็บของ Mega 888 นะฮะ ก็ วันนี้ ผมก็มีเครดิตมา 1,594 บาท 40 สตางค์ ก็จากที่ได้กำไรไปรอบที่แล้ว อย่าเรียกว่าได้กำไรสิ เรียกว่าขาดทุนดีกว่าเนาะ โดยรวมเนาะ ก็ ผมก็ถอนทุนไปนิดนึง ก็เหลืออยู่เท่านี้แหละฮะ ก็ มาลองดูกันฮะ ก็เกมนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ มาลองเล่นเป็นครั้งแรก ไม่รู้ว่ามันจะ แตกง่ายไหมเนาะ แต่คิดว่า จากที่ดูเนี่ยที่ลองหมุนดูเนี่ย น่าจะออกง่ายอยู่เหมือนกันนะ ก็ยังไม่เคยลองเข้าแจ็คพอตหรือ free spin ไม่รู้ว่าอันนี้มันมีแจ็คพอตหรือเปล่านะ แต่ว่า เนี่ยที่ผมเห็นคือเนี่ยมี free spin ออกมาแล้วบางอันเนี่ยมันขึ้น free spin ซ้อน2อันในช่องเดียว ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไร เนี่ยเห็นไหมขนาด Y ยังมี2อันเลย อันหนึ่ง2อันอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวรอชมไปพร้อมกันฮะ สำหรับใครที่สนใจนะฮะ สามารถเข้าไปชม หน้าเว็บได้ที่ www.sagaming-baccarat.com นะฮะ หรือใครที่อยากจะสมัครก็ แอดเข้าไปได้ที่ Line นะฮะ @sbg888 นะฮะ ที่ผมขึ้นไว้ข้างบนเนี่ยฮะ มีพนักงานคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ ฝากถอนไม่จำกัดจำนวนครั้ง สมัครสมาชิก ครั้งแรกเริ่มต้นขั้นต่ำที่ 100 บาทนะฮะ ฝากถอนรวดเร็วนะฮะ ใช้เวลาไม่นานครับผม โอ้โห แป๊บเดียวรูดไป 400 แล้ว <coughs> มันต้องมาหน่อยเฮ้ย เฮ้ย นึกว่าจะมีอะไรสักหน่อย เบ็ดละตั้ง 50 บาท เข้าหน่อยเถอะ เหลือ 1,000 แล้ว เอาไงดี เอาไงดี หมุนไปสัก 25 แล้วกัน เบ็ดละ 50 บาท มา อย่างน้อยก็ยังเข้าอยู่ A 2ตัวได้ 140 เนี่ย free spin 2อันซ้อนกัน ผมก็ไม่เข้าใจนะฮะว่ามันคืออะไร เพราะผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน มันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วเหลือ900แล้วเอ้ยมา2อัน เฮ้ยมาสิมาสิเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแพงกับอะไรอ่ะ600นกเหรอนกคู่เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะอุ้ยนั่นไงมาแล้วมา มันต้องมาเพื่อนเพื่อน เพื่อนครับเพื่อนครับเรียกพี่ก็ได้พี่ครับพี่ครับ พี่มาให้ผมหน่อยครับ พี่ครับ พี่นั่นไงมาแล้ว free spin เข้าแล้วฮะ มา10 free spin อะไรอะเมื่อกี้ เป็นรูปไข่ เป็นสัญลักษณ์ Y คือได้ บวก free spin เข้าไปอีกเหรอหรือยังไงครับไม่แน่ใจ เฮ้ย2เปิดไม่เข้า เปิด3ต้องเข้าแล้วนะ เฮ้ย โอ้ทวีตฮาร์ดไปอยู่ด้านหลังนะโอ้ เอ้า เอออ้าวอ๋อยังได้เคอยู่โอเค ได้มา30 บาท เอ้า นี่เปิด5แล้วนะ เอ้าทำไมไหลอย่างเงี้ย เอ้าเอ้าอ๋อนี่เออนี่ไงเออสัญลักษณ์ Y อู้แล้วได้เหมือนคืออะไรวะล็อกช่องเหรอหรือยังไง แต่ได้ free spin มาอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้ เอ้า ไหลเป็นน้ำเลยพี่เอ้ย พี่อย่าทำกับน้องอย่างนี้สิพี่ เอ้า เหลือ2หมุนสุดท้ายแล้วไปแล้วหมุนสุดท้ายแล้ว เอ้า
No! God, please, no!
อีหยังวะ ได้ free spin ได้มา100 บาท อีหยังเนี่ย โมโหออกไปเลยไปปรับ bet 100ยาวเลยนี่ มันต้องได้สิเข้า free spin ไปแล้วเมื่อกี้อ่ะมันต้องแสดงว่า free spin ไม่ออกมันต้องออกข้างนอกมันต้องได้ข้างนอกถ้างั้น มันต้องได้จากหมุนธรรมดาแล้วอย่างงี้ มาต้องมาต้องมา มีแต่ให้ลุ้นตลอดเลย มาตัวเดียวตลอดเลยไม่ก็มา2ตัวอย่างเงี้ย เอ้า ไม่เอานะไม่อยากเจ๊งนะ ก็ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด ก็แนะนำให้ใส่แมสนะฮะเวลาออกนอกบ้าน พกเจลล้างมือไว้ล้างมือตลอดเวลานะฮะ ก็เป็นห่วงเนาะไม่อยากให้ เป็นไข้กัน ก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะ เข้าไปที่เว็บไซต์ www.sagaming-baccarat.com นะฮะ หรือ แอดเข้าไป สอบถาม สมัครสมาชิกได้นะฮะ ที่ @sbg888 เนี่ยนะฮะ ก็ผมขึ้นไว้ที่ข้างบนเนี่ยฮะ อยู่บนมุมขวานะฮะ อ้าวมาแล้วมาแล้วนั่นไงพี่ครับพี่ต้องมาแล้วพี่น้องพี่น้องพี่ อีพ่ออีแม่คอย นั่นไง มาอีกแล้วมา มาตอนเหลือ4 บาทพี่ครับ อ้าววืดไปหนึ่ง อย่าวืดเยอะดิ มาได้อีก2 free spin 43 บาท ที bet 50 บาทแล้วไม่ออกมาออกตอน bet 15 บาท มาอีกมาวายเข้ามา63 บาท มาอีก มาอีกวายมาอีก2มาวาย วาย big win เว้ยเฮ้ย เฮ้ย400แพงอะไรอ่ะ อ๋อ ได้ free spin มาอีกหนึ่งด้วยเอาสิมาเปิดนี้ไอ้ free spin รอบนี้ต้องมาแล้วแหละ ทำไมมันสลับกันหมดเลยเรียงกันสักหน่อยไม่ได้เหรออ่ะมา free spin ได้มาอีกหนึ่ง เอ๊ะเปิดนี้ มันเฮงเว้ยมันต้องมาแล้วเฮ้ย มา60 บาท โอ้นี่แสดงว่าเปิดเล่น bet สูงๆไม่ได้นะเนี่ย เล่น bet สูงแล้วไม่เข้าเลย ที15 บาทเดี๋ยวดูดิ total win มา577แล้วเนี่ย อ่ะนั่นไงเห็นไหม วายมาอีกแล้วนะ มาออกบ่อยๆออกบ่อยๆมาเยอะๆมาเยอะๆวายมาวายมานั่นไงวาย3ตัวแต่ได้แค่226 บาท อ่ะ ขึ้นมา700แล้ว มาอีกมาอีกไว้ ช่องสุดท้ายไม่เข้าถ้าเข้านี่มีเรื่อง921แล้ว เหลืออีก3เปิด มาตัวเคได้ไหมได้นกด้วยเว้ย ได้87มา1,000แล้วมา ตามทุนอีก500ได้ไหมมาอีก2เปิดสุดท้าย ต้องเข้าแล้วพี่มันต้องมาแล้วพี่ ไม่มา มาหน่อยพี่มา ไม่มา อ่ะโอเคครับผมได้ไป 1,000 กับอีก8 บาทเปิดนี้สำหรับ bet ที่15 บาทนะไอตอน bet 50มันไม่ออกนะ ก็โอเคไม่เป็นไร ก็ เสียไปประมาณเกือบ600เนาะเพราะว่ามาประมาณเกือบ 1,600 โอเคฮะสำหรับใครที่ ชื่นชอบก็เข้าไป ได้ที่เว็บไซต์ sagaming-baccarat.com นะฮะ ก็วันนี้ผมขอตัว ลาไปก่อนนะฮะ แล้วไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ